สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกๆการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย และในวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนะคะ มาเช็คพลังงานให้กับทุกคนช่วงเย็นๆแบบนี้นะคะทุกคนเมื่อเช้าไม่ได้มาเช็คพลังงานเลยนะคะ เนื่องจาก เอ่อ มีไข้นะทุกคนเมื่อวานไป เอ่อ ซื้อโทรศัพท์ให้คุณพ่อนะคะ วัยรุ่นโทรศัพท์พังนะคะ ก็เลยไปที่ช็อปแล้วก็ ตอนที่คุยกับพนักงานก็ไม่ได้ใส่แมสนะคะ ก็คือเผลอเลอ แล้วก็เขามีอาการเหมือนกับ เอ่อ เพิ่งจะหายป่วยอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็เลยน่าจะติดมาจากจากน้องคนนั้นนะคะ ก็เลย วันนี้เลยมีไข้ขึ้นสูงเลยทุกคนตกใจมากนะคะ ก็เลยพักไปแต่ว่าตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะคะ ก็ได้ยาแล้วก็ดีขึ้นแล้วก็ มันนะคะ ก็เลยมาได้มาเช็คพลังงานให้กับทุกคนในช่วงเย็นๆแบบนี้นะคะ กว่าจะได้ลงคลิปก็น่าจะค่ำแล้วก็ มาดูว่าวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมในวันนี้พลังงานของทุกคนเป็นยังไงนะคะ คิดถึงนะคะทุกคนไม่ได้จับไพ่เลยไม่ได้ทำเลยนี่คือมันเหมือนขาดอะไรไปอย่างชีวิตไม่มีความสุขจริงๆนะคะ ก็เลยต้องรีบหาย รีบมาทำคลิปให้กับทุกๆคนนะคะ มาดูว่า พลังงานของทุกๆคนในคลิปวิดีโอนี้คลิปนี้ในตอนนี้เวลานี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับทุกๆคน อะไรกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะทุกคนเผลอนิดเดียวไม่ได้เลยจริงๆโรคภัยไข้เจ็บติดต่อเร็วนะคะ มากๆเลยด้วยอากาศด้วย มาดูค่ะ สิ่งที่ไพ่ต้องการจะบอกคุณในตอนนี้เวลานี้พลังงานของทุกๆคนเป็นยังไงอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนในเร็วๆนี้คะ สัญญาณใบแรกเลยนี่คือ Six of Wands แหม ชัยชนะ ความสำเร็จจริงๆคุณรู้ไหมว่าคุณกำลังที่จะประสบความสำเร็จคุณกำลังที่ ที่จะได้รับชัยชนะ มันคือความภาคภูมิใจมันคือพลังมันคือ powerful ในตัวตนของคุณมาก คือมันคือการกลับมาฟื้นกลับมาของความสำเร็จ นะคะงานใหม่ความสัมพันธ์ใหม่ๆการเฉลิมฉลองนี่คือสัญญาณชัยชนะความเฉลิมเฉลิมฉลองทุกด้านไม่ว่าจะเป็นงานความรักการออกเดทหรือว่าสิ่งที่พยายามมาหรือรอมานานมากแล้วมันกำลังจะเกิดความสำเร็จเกิดขึ้น แต่ถ้าบางท่านหรือหลายๆท่านคุณกำลังพยายามคุณกำลังสร้างคุณกำลังลุย เพิ่งเริ่ม เต็มที่เลย เต็มที่กับชีวิตเต็มที่กับประสบการณ์ของคุณ เพราะคุณกำลังจะประสบความสำเร็จนี่คือสัญญาณของคุณสิ่งที่คุณมองหา คุณมองหาอะไร มองหาความสำเร็จ มองหาการฟื้นฟู มองหาความแข็งแกร่งภายในใจตัวเอง มองหาสิ่งที่คุณมุ่งหวัง คุณจะได้สิ่งนั้น บอกเลยค่ะว่า อะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่าใช้สัญชาตญาณของคุณนะคะ ใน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 การเดิน ในการตัดสินใจ ความรู้สึกที่มัน feel flow ปลดปล่อยพลังงานการติดกับอะไรกับตัวเองไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรก็ตาม ปล่อย energy ของคุณให้เป็นไปแบบนั้น เพราะคุณตั้งใจ นี่คือความตั้งใจ ความตั้งใจที่ทำให้คุณรู้สึกว่า ฉันตั้งใจมาก ฉันพยายามอย่างหนักมากๆ ฉันรอคอย ฉันอดทน ฉันเรียนรู้ ฉันสอบ ฉันแข่งขัน ฉันสู้ ฉันแข่งขันกับตัวเอง ถึงเวลาของคุณแล้ว คุณจะได้รับชัยชนะ เพราะนี่คือไม้เท้า ไม้เท้าศักดิ์สิทธิ์ ไม้เท้ากายสิทธิ์นะคะ ที่บอกให้รู้ว่าคุณทำได้ คุณกำลังทำสำเร็จ และคุณกำลังประสบความสำเร็จแบบที่คุณภาคภูมิใจที่สุด ไม่ว่าจะเป็น timing จังหวะเวลาช่วงเวลาของชีวิตมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณ สวยงามมากๆ ใบแรกนะสัญญาณของ Six of Wands ความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้น Justice จังหวะที่ใช่ เวลาที่ใช่ สิ่งที่ใช่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุย การเจรจานะคะ การ balance บางอย่างกับตัวเอง รู้ว่าสิ่งที่ทำนั้นจะมีผลลัพธ์ยังไง จะมีผลลัพธ์ความจริงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆไว้ Six of Swords พลังงานหมายเลขหกหกหกในวันนี้ตอนนี้เวลานี้ อะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าบางท่านอาจจะเกิดในช่วงเร็วๆนี้ อาจจะเป็น หก วัน หก สัปดาห์ หรือ หก เดือน คือครึ่งปีหลังที่คุณกำลังรอคอยการปรับเปลี่ยนโยกย้าย หรือว่ารอคอยเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างนะ หรือว่าผลลัพธ์กำลังจะออกมานั่นเอง กับสิ่งที่คุณตัดสินใจไปแล้ว ตัดสินใจไปแล้ว เริ่มใหม่แล้ว ใจเย็นๆ เพราะยังมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณอาจจะรู้สึกว่า ท้อหรือถอยก็ได้เช่นกันนะคะ แต่มันคือสัญญาณของแรงผลักดันที่จะพาคุณไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ไม่ว่าคุณกำลังตามหาอะไรอยู่ สิ่งนั้นก็กำลังวิ่งเข้าตามหาคุณเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นความรักนะคะ หรือว่าอะไร ทีเนี้ยอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่า เหมือนมีไพ่หล่นออกมานะคะทุกคน แต่ว่าไม่ได้หล่น เหมือนหัวใจของคุณกำลังเดินตามหาสิ่งที่คุณโฟกัส จงโฟกัสตัวเอง The High Priestess จงโฟกัสความเป็นตัวตนของคุณ โฟกัสคุณค่าในตัวตนของคุณ คุณรู้ว่าคุณคู่ควรกับอะไร Six of Swords คุณรู้ว่าคุณกำลังถอยออกมาจากอะไรที่มันเป็นประเด็นเป็น toxic หรือว่าอุปสรรคอะไรก็ตาม แต่ว่านั่นนั่นคือคุณเห็นคุณค่าในตัวเอง เห็นคุณค่าว่าคุณไม่ควรที่จะเอาตัวเองไปอยู่กับอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ยังไม่ถึงเวลา หรือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ หรือว่าเป็นประเด็น toxic ความดราม่าหรืออุปสรรคอะไรก็ตามแต่ คุณกำลังค้นหาตัวตนของคุณ คุณกำลังค้นหาความสำเร็จของคุณ ค้นหาเส้นทางชีวิตของคุณ คุณตัดสินใจว่าคุณจะจะออกมาไหม จะดึงตัวเองออกมาหรือเปล่า เชื่อในสิ่งที่คุณมี เชื่อในความสามารถของคุณ เชื่อในพรสวรรค์ของคุณ เชื่อในพรแสวงของคุณ คุณกำลังได้เรียนรู้ได้เติบโตนะคะ ไปสู่ความสำเร็จที่ที่ดีกว่าของชีวิต The High Priestess คุณรู้ว่าคุณคู่ควรและมีค่ามากๆ บางอย่างกำลังจะทำให้คุณได้ได้ผลัก หรือได้สลัดกับอะไรบางสิ่งที่คุณรู้สึกว่าไม่กล้า หรือว่าคุณกลัว หรือว่าคุณปิดกั้น แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเปิดแล้ว คุณปล่อย คุณปล่อยพลังงานที่ที่คุณเก็บเอาไว้ เหมือนเวลาเรามีอะไรข้างใน เราเปิดออกไปนะคะ ผลักดันมันออกไป กระจายสิ่งที่เป็นอยู่ข้างในของเราออกไป คุณจะโล่ง คุณจะมีความสุข คุณจะเบาสบาย เพราะคุณเชื่อว่า intuition ของคุณกำลังบอก และทำให้คุณทำในสิ่งที่ที่ใช่ของคุณ ในหนทางของคุณ ในสิ่งที่ถูกต้องของคุณ ในสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ในสิ่งที่เติมเต็มคุณจริงๆ สวยงามมาก อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีกคะ จงเห็นค่าตัวเอง คุณค่า เห็นคุณค่าในตัวเอง และเมื่อไหร่สิ่งนั้น รู้สึกว่าขาดหายไปแล้ว หลุดไปแล้ว บางอย่างจะกลับมาที่จะได้คุย ได้เคลียร์ ได้เจรจา หรือว่าเริ่มต้นความสัมพันธ์ หรือว่ามันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ แล้วคุณจะได้ตัดสินใจ Page of Wands คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของงาน คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของความรัก คุณจะมีโอกาสความรักใหม่ที่เข้ามาหาคุณ เหมือนมีอะไรบางสิ่งบางอย่างจดจ้อง แล้วก็ผลักดันให้คุณประสบความสำเร็จ King of Swords อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Judgment เห็นไหมคะ Judgment เกิดขึ้น มีบางอย่างที่กำลังจะผลักดันให้คุณได้ได้ก้าวออกไปสู่การเผชิญกับความจริงแห่งความสำเร็จที่เป็นความสำเร็จของคุณอย่างแท้จริง เหมือนบางอย่างที่คุณปิดกั้นตัวเอง คุณอึดอัดกับตัวเอง เหมือนคุณรอคอยใครสักคนหนึ่ง แต่บางอย่างคุณรู้สึกว่าคุณคุณไม่เปิดใจและไม่เปิดทาง แต่เมื่อคุณเปิดทางและเปิดใจ คุณรู้ไหมว่าคุณกำลังเจอ คุณกำลังเจอคุณในเวอร์ชันใหม่ คุณกำลังเจอใครที่บางคนที่อยู่ในในในใจของคุณ บางคนที่อยู่ในตัวของคุณ บอกคุณว่านี่แหละคือคุณ นี่แหละความเป็น Nine of Cups ความมีเสน่ห์ของคุณ ออร่าในตัวตนของคุณ ความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ความสุขในตัวตนของคุณ มันช่างแพรวๆเหลือเกิน มันช่างมีเสน่ห์เหลือเกินนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็มีความมั่นใจ สัมภาษณ์งานใหม่นะคะ สัมภาษณ์งานใหม่มองหางานใหม่ มั่นใจตัวเองมากขึ้น เพราะคุณรู้ว่าภายในใจคุณไม่มีอะไร ภายในใจคุณโล่ง คุณโฟลว์มาก เพราะคุณรู้สึกว่าคุณชัดเจนแล้วว่าสิ่งที่คุณทำคือความสุขของคุณ มันโล่ง มันเบาสบาย ยิ่งผลักดันให้คุณมีออร่า มีความสุข มีเสน่ห์สุดๆไปเลย และไม่ว่าจะเป็นการสัมภาษณ์งาน การสมัครงาน คุณก็มั่นใจในคำพูดของคุณมากขึ้น มั่นใจในบทสัมภาษณ์ มั่นใจในสิ่งที่คุณอยากลอง และต้องทำให้ได้ เพราะคุณรู้ว่าเมื่อคุณฟรีตัวเองแล้ว คุณมีอิสรภาพในตัวเองแล้ว ถึงแม้ว่าคุณยัง คุณยังหาไม่เจอหรือว่าไม่ใช่หาไม่เจอ คุณอาจจะรู้สึกว่า หาหาไม่เจอ ใช่หรือเปล่า หรือว่าหาเจอแล้ว แต่เมื่อคุณรู้สึกว่าคุณฟรีกับตัวเองแล้วกับอารมณ์ความรู้สึกนั้นที่ไม่มีอะไรค้างคาในใจ คุณทำสิ่งนั้นเต็มที่ คุณได้มองเห็นบางอย่างภายในใจของตัวเอง ได้มองเห็นว่าจริงๆแล้วเอกลักษณ์คุณอยู่ตรงไหน จริงๆแล้วคุณต้องการอะไร จริงๆแล้วคุณควรที่จะพูดจะรู้สึกยังไง เพราะว่าคุณได้เรียนรู้กับตัวเองแล้ว เรียนรู้กับการปลดปล่อยพลังงานอะไรเก่าๆเดิมๆออกไปแล้ว และคุณกำลังได้รับพลังงานใหม่ๆที่ดีกว่า สวยงามมาก เป็น energy ที่แบบว่า บางอย่างสถานการณ์บางอย่างกำลังกลับมานะคะ ทำให้คุณได้ตัดสินใจ ทำให้คุณได้ฟื้นฟูสิ่งนั้น เริ่มต้นสิ่งนั้น วางแผนในสิ่งสิ่งนั้นใหม่ และจะทำให้คุณเหมือนกับว่าเติบโตมากขึ้นนะคะ อาจจะมีบางสิ่งที่คุณได้เรียนรู้กับตัวเองแล้ว ชัดเจนกับความสามารถของตัวเอง ชัดเจนกับหนทางที่ที่เลือก เพราะคุณเลือกที่จะเป็นตัวของตัวเอง เลือกที่จะเห็นคุณค่าในตัวเอง คุณรู้ไหมว่าจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณโดยที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ต้อง control อะไรเลย เพราะคุณรู้สึกว่ามันเป็นตัวของตัวเองเมื่อไหร่ เมื่อถึง เมื่อนั้นแหละคุณจะรู้สึกว่าอะไรที่ใช่มันจะเข้ามาในจังหวะที่ใช่ ไม่ว่าจะเป็นการโยกย้ายงาน ตำแหน่งงานนะคะ หรือว่าความรักคนรักแน่นอน บางอย่างกำลังจะถูกพิสูจน์นะคะ บางอย่างกำลังจะทำให้คุณได้ เหมือนกับว่ามองเห็นความเป็นจริงที่ชัดเจนกว่า Ten of Cups มองเห็นความจริง มองเห็นความสุขจริงๆ มองเห็นสายรุ้งจริงๆ เพราะคุณรู้ว่าคุณคู่ควรกับ ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ ความรัก ครอบครัว การแต่งงาน เนื้อคู่ การเฉลิมฉลอง สายสัมพันธ์นะคะ เรียกได้ว่า คุณเป็นหนึ่ง คุณเป็นเก้าถ้วย คุณขาดหนึ่งถ้วย คือการแต่งงานสร้างครอบครัว การมีลูก หรือว่าคนรักคู่รักบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น และคุณกำลังเติมเต็มตัวเองจริง ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณโฟกัสงาน โฟกัสเงิน โฟกัสในสิ่งที่ใช่ และสิ่งที่ สิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณร้องขอ นั่นคือความอุดมสมบูรณ์ที่เกิดในตอนนี้เวลานี้ และมันจะเกิดการได้ เป็นเหมือนบางอย่างที่เป็นเหมือน การเชื่อมโยงของสายสัมพันธ์ของความรักของใครบางคน ที่คุณกับเขาจะได้เดินมาบรรจบกัน ความสุขค่ะ คุณมีความสุขในตัวเอง คุณกำลังเจอใครคนนึงที่เขามีความสุขเหมือนคุณ เข้ามาเติมเต็ม เข้ามาเป็นครอบครัวของคุณ เข้ามาเป็นคนรัก เข้ามาทำให้คุณรู้สึกอบอุ่น มีความสุข และตอนนี้ คุณอาจจะรู้ตัวเองว่าคุณมีความสุข มีความอุดมสมบูรณ์ในตัวเองมากๆอยู่แล้ว แต่แค่ แต่แค่บางที บางครั้งเราอาจจะเจอเรื่องราวเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าสะดุดหยุด หรือมาก่อกวนเรา เราอาจจะไม่มีเป้าหมายในชีวิต อาจจะมีอะไรใครบางคนเข้ามาก่อกวนความรู้สึกความคิดของเรา แต่ถ้าเมื่อคุณรู้สึกว่าคุณหนักแน่นและเข้มแข็งกับเป้าหมายของคุณ เดินหน้าสู่เป้าหมายชีวิตของคุณ เพราะความรักที่แท้จริงเขาจะมีเป้าหมายและอนาคตเดียวกันกับคุณ ในหนทางเดียวกัน สอดคล้องกัน และเป็นไปทางเดียวกันนะคะ สวยงามมากๆกับคำว่า คำว่ารัก คำว่าใครบางคนที่เขาคิดถึงคุณและรักคุณ King of Wands คุณคุณสามารถสร้างความสำเร็จ คุณสามารถสร้างไฟในตัวตนของคุณได้มากๆเลย คุณเป็น คนที่ น่าภาคภูมิใจมากๆในตอนนี้เวลานี้ เพราะว่าคุณคือ King of Wands หรือ Queen of Wands ที่มีความเป็นผู้นำที่มีพลัง ที่มีความสามารถที่smart และเก่งมากๆ ไอเดียของคุณความคิดสร้างสรรค์ของคุณ คุณมีไม้เท้ากายสิทธิ์อยู่ข้างกาย นั่นคือความรู้ความสามารถแล้วก็พลังแห่งไฟ แล้วก็แสงสว่างในตัวตนของคุณ จะทำให้คุณได้ประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเติบโต ธุรกิจการต่อยอดหรือว่าความรักคนรักที่เป็นคนที่ใช่ของคุณจริงๆ คุณเพราะว่าคุณทำงานอย่างหนัก คุณทุ่มเทกับตัวเอง และลงทุนกับตัวเอง ใส่ใจกับตัวเองมาก ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ เพราะคุณคู่ควรกับความสำเร็จที่ดีกว่าและหนทางที่ใหม่กว่าในชีวิต ไม่ว่าคุณกำลังจะเดินออกอะไรออกจากอะไรมา มีสิ่งใหม่รอคุณอยู่ มีสิ่งใหม่ที่ท้าทายรอคุณอยู่ มีสิ่งใหม่ที่รอคอยให้คุณประสบความสำเร็จหรือว่าพบเจอกับความอบอุ่นที่คุณรู้สึกคุ้นเคยและปลอดภัย เป็นที่รัก และเป็นคนที่รักคุณ สามารถดูแล support คุณได้นะคะ เป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่น่ารักมากๆเลยนะคะ กับความรักที่คุณจะได้เจอ คือบางท่านเจอใครที่เป็นชาวต่างชาติ ผมสีบลอนด์สี grey สีเทา สีขาว หรือเป็นคนที่มีความเป็นดูเข้มนะดูเท่หรือว่าดูเซ็กซี่ ดูลึกลับน่าค้นหามีเสน่ห์ เป็นคนที่โสด นะคะ โสด ฉลาดเฉลียว ตรงไปตรงมาชัดเจน เด็ดเดี่ยวในตัวเองนะคะเป็นระดับผู้นำขึ้นไปนั่นเองด้วยนะคะ หรือเป็นคนต่างชาติที่คุณรู้สึกว่า รู้จักกันแล้วบางท่านใครบางคนจะกลับมาหาคุณด้วยนะสัญญาณบางสิ่งบางอย่าง Five of Cups เกิดขึ้น โอ้โห อะไรบางสิ่งความอดทนของคุณ Five of Cups คุณรู้ว่าคุณคู่ควรกับคนรักคู่รักที่แสนดีของคุณ คุณเสียใจ คุณรอคอย คุณท้อ คุณเหนื่อย คุณเบื่อ คุณเซ็ง คุณร้องไห้กับตัวเอง คุณเศร้ากับตัวเอง เพราะว่า คุณรอคอยชีวิตที่ดีกว่า คุณรอคอยความสำเร็จ คุณรอคอยคนรัก คนใหม่ คุณรอคอยความสัมพันธ์ใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น The Wheel of Fortune คุณรอคอยความอุดมสมบูรณ์ในตัวเอง ถึงแม้คุณจะรู้สึกว่ายังไม่ ยังขาดอะไรบางอย่าง หรือว่ายังตามหาอะไรบางอย่างอยู่ แต่ The Wheel of Fortune คุณกำลังดึงดูดความอุดมสมบูรณ์ความสุขในชีวิตเข้ามา คุณกำลังดึงดูดโชคดีเข้ามา เพราะคุณเป็นโชค เพราะว่าคุณคือ คนโชคดี Power อยู่ในมือของคุณ พลังอยู่ในมือของคุณ จิตวิญญาณของคนที่ส่องแสงสว่าง เพราะฉะนั้น The High Priestess คุณคือใคร คุณไม่ได้อยู่คนเดียว คุณมี guideline คุณมีบางอย่างที่กำลัง offer support คุณจักรวาล Universe Divine Angel ที่คอยไกด์ให้คุณได้มองเห็นความเป็นตัวตนของคุณ มองเห็นคุณค่าในตัวตนของคุณ สิ่งที่คุณกำลังอยู่ในช่วงคาบเกี่ยวของจิตวิญญาณและโลกมนุษย์อะไรบางสิ่ง ขอให้คุณตระหนักว่าความเป็นจริงก็คือความเป็นจริง ใช้ชีวิตสู่ความเป็นจริงของธรรมชาติ ออกไปสู่ธรรมชาติ ออกไปสู่การเดินทาง ออกไปปลดปล่อยพลังงานบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ต้องการ อะไรที่คุณรู้สึกอึดอัดในใจ อะไรที่คุณรู้สึกว่าไม่เอา ไม่ชอบ ไม่ต้องการ ฉันอยากที่จะหลุดออกไปตรงนี้ ฉันไม่อยากเสียใจ ฉันไม่อยากเจ็บปวด คุณฮีลใจตัวเองมาได้ไกลมากๆแล้ว แล้วคุณกำลังเจอใครที่ดีกว่า ที่เขาอดทนเพื่อความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาขันขยันขันแข็งเพื่อที่จะสร้างชีวิตไปกันกับคุณ คุณมาไกลแล้ว คุณกำลังได้เจอใครที่ดีกว่า อย่าเชื่อใจอย่าไว้ใจใครง่ายๆ ถ้าคุณยังไม่ได้สัมผัสตัวจริง หรือคุณยังไม่ได้เรียนรู้เขานานมากพอ Five of Pentacles ในที่นี้สัญญาณในที่นี้เหมือนใครบางคนคิดถึงคุณ และใครบางคนกำลังจะกลับมาหาคุณ ความรักความคิดถึงของใครบางคนส่งมาหา จากคนไกลคนแดนไกล แล้วก็ดีใจด้วยบางท่านกำลังได้เฉลิมฉลองความสุขความสัมพันธ์ กับใครบางคนที่กำลังจะเดินทางมาได้เป็นเดทแรกนะคะ หรือว่ากำลังที่จะได้มีช่วงเวลาความความสุข happy อยู่ด้วยกันในเร็วๆนี้นะคะ เหมือนอาจจะเป็น timing ในการที่เจอกันได้เรียนรู้รู้จักกันลึกซึ้งมากขึ้น The Star บางอย่างกำลังที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ ฟื้นฟูอะไรบางอย่าง คุณเก่งมาก คุณสามารถฮีลใจตัวเองได้ และคุณเป็นคนที่เป็นผู้นำให้กับบุคคลรอบข้าง คุณอาจจะเป็น healer เป็น star seed เป็นอะไรบางสิ่งอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณกำลังค้นหาตัวเอง คุณเป็นคุณเป็นแสงสว่างในตัวเอง คุณมีแสงสว่างที่ที่ส่องประกายสวยงามมากๆ เพราะฉะนั้นเดินตามหาแสงสว่างของคุณ ใช้สัญชาตญาณของคุณเปลี่ยนแปลงความสุขของคุณ เปลี่ยนแปลงในสิ่งที่คุณอยากที่จะทำ อยากที่จะเริ่ม beginnings King of Pentacles The Fool Three of Cups King of Cups เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่สู่ความสุขการเดินทางใหม่ๆของชีวิต คุณรู้ไหมว่าคุณกำลังมีความสุขมากๆ ความสุขที่แท้จริงอยู่ภายในของคุณ และภายในของคุณมีคุณค่ามากๆ ที่คุณจะได้เจอความสุขของชีวิตการเฉลิมฉลอง งานเงินความรัก และหลายๆท่านกำลังเริ่มต้นใหม่ beginnings เริ่มต้นจากเดทแรกนะคะ ใครบางคนที่กำลังจะเข้ามานะเจอคุณขอเดทคุณหรือว่าแต่งงานสร้างความสัมพันธ์หรือว่าเป็นบ้านของคุณ คุณกำลังมีบ้าน คุณกำลังสร้างบ้าน คุณกำลังเก็บเงินที่จะมีบ้านใหม่ มีรถ หรือว่าทำในสิ่งที่คุณฝัน การลงทุนการเติบโต Ace of Pentacles เรื่องของการเงิน คุณกำลังถูกเซอร์ไพรส์ คุณกำลังทุกคนสวยงามมากๆ เซอร์ไพรส์ ที่คุณไม่คาดคิดกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณกำลังได้รับของขวัญ คุณกำลังเติบโตมาก รู้ไหมว่าคุณกำลังเติบโตมากในเรื่องของชีวิต การเดินทาง งานเงินความรักสีสัน การออกเดท ความสุขในทุกด้านรอบด้านไม่ว่าจะเป็นสุขภาพร่างกายคุณอาจจะค้นหาอะไรบางอย่างของตัวเองเจอ เช่น อาจจะไม่อยากออกกำลังกายอยู่คุณก็ค้นหาจริงๆ ค้นหาตัวเองได้เจอว่าจริงๆแล้วคุณคุณชอบในการออกกำลังกายแต่คุณอาจจะชอบแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ซึ่งคุณอาจจะ mix and match กัน Seven of Cups คุณรู้คุณเท่านั้นที่รู้ใจตัวเอง คุณเท่านั้นที่เป็นคุณค่าที่แสนวิเศษของตัวเอง คุณกำลังได้รับของขวัญการ offer support เรื่องการเงินนะคะกำลังที่จะมีโชคลาภและโชคดีมากๆจากงานจากเงินและสิ่งใหม่ๆที่กำลังเดินทางมาหาคุณ New beginnings การเริ่มต้นเส้นทางใหม่ของชีวิตกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ รุ่งเรืองและเฟื่องฟูมากๆ เพราะว่าเป็น King of Pentacles ความมั่งคั่ง งาน เงิน ความอุดมสมบูรณ์ ความรัก การเติบโตนะคะ ขยับขยายธุรกิจการงานที่ต่อยอดไปสู่ต่างประเทศ หรือการโยกย้ายอนาคตที่ดีกว่า เกิดขึ้นกับคุณแล้วในตอนนี้เวลานี้ สวยงามมากๆนะคะ ใครบางคนอาจจะเดินทางมาหาคุณช้า แต่เขาคนนั้นเป็นคนที่จริง เขาคนนั้นเป็นคนที่ใช่ เป็นคู่ชีวิตคู่แท้ของคุณจริงๆ The World คุณกำลัง ว้าว Six of Cups ใครบางคนรอคอยเข้ามาเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างให้กับคุณ คนรักคู่รัก offer support การดูแล แล้วก็ใครบางคนกำลังจะหวนกลับมาหาคุณ มีใครบางคนส่องคุณในโลกโซเชียล หรือกำลังดูดูคุณอยู่นะคะ แล้วก็ความสุขบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นที่คุณด้วย สวยงามมากๆ คุณกำลังกลับมาเป็นวัยรุ่นอีกครั้งนะคะ จิตใจเรารู้สึกว่ามันยังต้องการความกระชุ่มกระชวย ต้องการการ active แล้วก็ต้องการความสุขนั่นเอง เมื่อไหร่ที่เรามีความสุขเราก็รู้สึกว่ายังเป็นเด็กอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือสัญญาณของความสุข แล้วก็การเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง อายุเป็นเพียงตัวเลขนะคะ สวยงามมาก ทีนี้มาขอไพ่สำหรับนี้ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณยืนยัน confirm นะ กับสิ่งที่ไพ่อยากจะบอก Butterfly A change for the better สวยงามมากๆนะคะ คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่าเกิดขึ้นกับคุณ Dog นะคะ คุณกำลังมีมิตรภาพใหม่ๆนะคะ การเริ่มต้นใหม่ๆของชีวิตผู้คน สิ่งอะไร สิ่งอะไรก็ตามที่คุณไม่เคยเจอ คุณกำลังได้เจอ คุณจะตามหาบางอย่างที่คุณรอคอยนั้นเจอค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรก็ตาม Happiness ความสุขกำลังโบยบินมาหาคุณ คุณรู้ไหมว่าคุณมีโชคลาภโชคดีมากๆกับงานใหม่ แล้วก็อาจจะเป็นโบนัส เงิน สิ่งที่คุณอยากขยับขยายเติบโตกำลังที่ทำให้คุณรู้สึกว่า plan ของคุณนั้นดีนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าบางบางอย่างจะไปต่อได้ดีมากๆ Good fortune แต่วางแผนสำรองไว้นะ Four of Pentacles วางแผนสำรอง หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ เชื่อว่าคุณกำลังมีรายรับรายจ่ายการจัดเรียงอะไรบางสิ่งบางอย่างใหม่ๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยสำหรับการเดินทางการเปลี่ยนแปลง Good fortune นะคะ คุณกำลังโชคดีมากๆเลย ว้าว สวยงามมากเลย Eggs นะคะ ไข่ success ค่ะ success with good plans and hard work แน่นอน ถ้าเราไม่มี plan ดีๆ วางแผนดีๆ ไม่ทำงานหนัก เราก็จะไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินหรือการเติบโตต่อยอดในเรื่องของการเงินที่มากขึ้น มีเงินทองไหลมาเทมา มีความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้น Coins money will be coming to you นะคะ Spiritual love ความรักที่เป็นเหมือนการเชื่อมโยงในด้านจิตวิญญาณของคนทั้งสองคนนะคะ เหมือนใครบางคนต้องการ connect กับคุณว่าเขากำลังเดินทางมาหาคุณ ขอให้คุณรอเขา ขอให้คุณใจเย็นกับกับสิ่งนั้น เพราะว่ามันคุ้มค่ากับการรอคอย คุณกำลังได้เฉลิมฉลองบางอย่างของชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น สวยงามมากๆค่ะทุกคน happy มากนะคะ หายป่วยแล้วจริงๆนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆในคลิปวิดีโอนี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ